ผู้บ่าวเหล้าขาว ผู้สาวเหล้าสี มื้อนี้ขอเสนอเมนูก้อยไข่มดแดงจ้า ใส่ข้าวคั่ว พริกผง น้ำปลา ซอยต้นหอมใส่นำเด้อจ้า คลุกเคล้าให้มันเข้ากัน ค่อยๆ คนเด้อจ้า ไข่ต่งมันสิแตก เสร็จแล้วผู้ใดมักกินสุกก็เอาไปคั่วไฟก่อนเด้อจ้า เมนูนี้ก็แซ่บบักคักเลย แก้เมื่อยจักเป๊กก่อนจ้า